นะที่ผ่านมามีไหม มีอะไรใหม่ๆให้ผมดูไหม ถ้ามีก็บอกผมมา มันอยู่อย่างนี้จริงๆ เอาไว้ให้มีรายได้มากขึ้นอีกหน่อยสิครับ นะครับตอนนี้เราทำโครงสร้างอุตสาหกรรมใหม่รายได้ใหม่ อะไรเยอะแยะอีกหลายอย่างซึ่งต้องใช้เวลาในการเดินหน้า เพื่อจะหารายได้เข้าประเทศ นะที่ผ่านมามีไหม มีอะไรใหม่ๆให้ผมดูไหม ถ้ามีก็บอกผมมา ไอ้วันนี้ที่ผมบอกไปผมทำอะไรแล้วบ้างเนี่ยผมก็บอกไปทุกวันทุกวันสื่อสารไปทุกวันทุกวันท่านก็ไม่เคยฟัง นะ ผมไม่ไปเถียงกับท่านอยู่แล้วล่ะแต่ผมต้องพูดให้ฟังเพราะประชาชนฟังอยู่ทางบ้านหาว่ารัฐบาลไม่สนใจเขา ถ้าไม่สนใจ คงไม่ดูแลแบบนี้หรอกครับนะย้อนกลับไปดูพฤติกรรมตัวเองบ้างกันแล้วกัน เรื่องอื่นๆผมคิดว่า เดี๋ยวรัฐมนตรีต่างๆก็คงจะชี้แจงนะครับเรื่องหนี้ครัวเรือนหนี้สาธารณะหนี้อะไรต่างๆก็ชี้แจงไม่รู้กี่ครั้งแล้ว นะก็กลับมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการ นะ บรรยากาศ ที่นี่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะอภิปรายอะไรก็เหมือนเดิม เพราะว่าถูกฝังชิปไปหมดแล้ว นะถูกฝังชิปไปหมดแล้วผมก็ไม่อยากจะไปต่อ ดูแรงอะไรกับท่านนะผมเนี่ยพยายามอย่างยิ่งยวดในการที่จะไม่ใช้ อารมณ์นะ ผมอดทนพอ หลายเรื่องท่านพูดมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงอะ เรื่องพลังงานท่านก็พูดว่าทำไมอย่างงู้นอย่างนี้ทำไมท่านจะไปดูที่ประเทศไทยมันมีหลุมกี่หลุม มันผลิตได้วันละกี่บาร์เรล นะ ต่างประเทศเขามีกี่หลุมแล้วเขาขุดได้กี่บาร์เรลน้ำมันเขาคุณภาพดีไหมดีกว่าเราไหม แก๊สก็เหมือนกันสสคือใครสสคือพูดตัวแทนประชาชนไม่ใช่แต่ร้องทุกข์ร้องเอาเรื่องเดือดร้อนอย่างเดียวท่านเอาสิ่งที่รัฐบาลทำมาเนี่ยไปให้เขารู้ด้วยให้เขาเข้าถึงการบริการภาครัฐ ถ้าเขาเข้าไม่ถึง มันก็อยู่อย่างนี้ มันอยู่อย่างนี้จริงๆนะครับ ผมจำเป็นต้องพูดตอนนี้แหละ นะอื่นๆผมรับได้หมดอ่ะผมฟังทุกเรื่องอ่ะ บางอันก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะผมก็ไม่โกรธท่าน นะกรุณาไปดูรายได้เงินงอกงบประมาณนะอ่านเล่มอย่างนี้บ้างอย่าไปอ่านแต่เล่มที่จะหาเรื่องผมหาเรื่องโจมตีรัฐบาลอย่างเดียว อ่านที่เป็นประโยชน์ซะบ้าง